ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมป์รีเซพเวอร์วินเทจสวยคลาสสิกเสียงดีรับดีรับชัดรับไวนะครับ มาจากญี่ปุ่นอีกเครื่องหนึ่ง Pioneer E หนึ่งพัน เอ นะครับ Made in Japan ตัวนี้สภาพสวยๆ หายากมากๆนะครับ ผลิตประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ อายุก็อยู่ราวๆ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ปีนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ภาคขยายเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ระบบ โอ ที แอล นะครับ เสียงคล้ายหลอดมากนะครับ เบสแน่นนะครับ เบสหนักแน่นมาก กำลังขับของเครื่องนะครับ ยี่สิบห้า วัตต์บวก ยี่สิบห้า วัตต์นะฮะ สองข้างก็ ห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ภายในนะครับ volume ตัวปรับต่างๆ ภาคขยายทรานซิสเตอร์เดิมๆทั้งหมดนะฮะ ตัวนี้ไม่มีโข้ค่าข้อแคกยังใช้งานได้ดีนะครับ ปรับได้ทุกตัวนะครับ แล้วก็ภาครับนะครับ เอฟ เอ็ม ผมทำการจูนคลื่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รับได้ตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ ตัวนี้รับดีรับไวรับชัด สัญญาณแรงไฟสเตอริโอทำงานปกตินะครับ กล่องไม้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะภายในให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ดูโดยรอบๆก่อนนะครับนี่ครับกล่องไม้นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟร้อยโวลต์นะครับ ใช้หม้อแปลงนอกเอานะครับ หม้อแปลงลูกสักร้อยวัตต์สองร้อยวัตต์ก็สบายแล้วครับนะเขากินไฟไม่เยอะนะครับ ตัวนี้นี่ครับแถบลำโพงนะครับ ผมทำให้ใหม่นะครับ ใช้งานง่าย ๆนะครับ ตัวเดิมจะเป็นแบบเสียบเล็ก ๆ นะครับ ตัวนี้ผมทำให้ใหม่เลยนะครับ ใช้งานได้ง่ายๆ สามารถต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ เทปมอนิเตอร์ได้นะครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงได้นะครับ ตัวนี้ เอฟ เอ็ม ก็มีเสาอากาศให้เรียบร้อย รับได้ทั้ง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ตัวนี้นะครับ ตู้ไม้สวยนะครับ ไม่ผุไม่บวมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตู้ไม้เดิมๆของเขาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โดยรวมนี่สภาพถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ เป็นงานสะสมได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เบสแน่นนะครับ เบสแน่นนะครับ เปิดเบาๆนี่ก็ดังลั่นทุ่งแล้วครับ ดังลั่นทุ่งแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องภายในนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบเสียงกันนะครับ ครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาแกะดูภายในกันนะครับ ของ Receiver Vintage นะครับ Pioneer E หนึ่งพัน เอ นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ ประมาณนี้นะครับ สี่สิบเก้า ปีถึง ห้าสิบ ปีนะครับ เครื่องนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เวลาแกะก็ชักออกมาอย่างนี้เลยนะครับ กล่องเดิมๆนะครับ นี่ฮะ ชักออกมานะครับ ก็จะเจอตัวแท่นเครื่องแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องไม้ของเดิมนะครับ กล่องไม้ของเดิมไม่ผุไม่บวมใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพดีนะครับ กล่องไม้สภาพสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ แม้จะผ่านกาลเวลามานานนะครับ ตัวนี้ครับ ภายในนะครับ ผมทำการจูนคลื่น เอฟ เอ็ม ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รับได้ตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นชุด เอฟ เอ็ม นะครับ ชุดรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม จะอยู่ชุดนี้ เอฟ เอ็ม จะอยู่ชุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแท้งหวีรับนะครับ ตัวนี้เป็น front นะครับ นะครับ แล้วก็ภาคขยายจะอยู่ชุดนี้นะครับ เป็น โอ ที แอล นะครับ ยี่สิบห้า วัตต์บวก ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ เสียงคล้ายหลอดมากนะครับ แรงนะครับ แรงนะครับ เห็นตัวแค่นี้นะครับ แรงนะครับ นี่หม้อแปลงจ่ายไฟนะครับ ไฟไฟร้อยโวลต์นะครับ เดิมๆนะครับ ใช้หม้อแปลงนอกนะครับ หม้อแปลงสัก สองร้อย วัตต์ก็โอเคแล้วครับนะฮะ ตัวมันกินไม่เยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ กินไม่เยอะนะครับ แล้วก็ภาค pre phono จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีกล่องซีลนะครับ กล่องซีล กันกวนทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับเขากวนนะครับกันกวนของภาค pre phono คือเครื่องเล่นแผ่นเสียงนั่นเองนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด pre ไมค์นะครับ ชุด pre ไมค์สามารถเสียบไมค์ได้นะครับ เล่นไมค์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ ปิดเปิดไมค์ต่างหากได้นะครับ หรือก็ เร่งได้ลดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดันมางี้ป๊อกเขาก็จะเล่นไมค์ได้ต่างหากด้วยกันนะครับ มาปิดเปิดไมค์ได้ต่างหากนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับทรานซิสเตอร์เดิมๆนะครับ volume ตัวปรับต่างๆ เดิมๆทั้งหมดนะครับ อยู่ด้านหน้าชุดหน้านี่ครับ หลอดไฟติดทั้งหมดเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ภายในนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ก็แถบลำโพงนะครับ ผมทำการดัดแปลงให้ใหม่นะครับ เอาให้มันใช้งานง่ายๆนะครับ สะดวกสบายนะครับ ของเก่าก็จะเป็นแบบ เล็กๆอย่างนี้นะครับ จุกเล็กๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันหาขั้วลำบากนะครับ ผมก็เลยดัดแปลงให้เป็นขั้วมาตรฐานนะครับนะครับ เจาะแล้วก็ยึดแท่นใหม่นะครับ สวยงามครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ ครับก็หนีบได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถต่อ เอ ยู เอ็กซ์ เพิ่มเติมได้ เอฟ เอ็ม เสาอากาศมีพร้อมนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบเครื่องแล้วเดี๋ยวเราทดสอบเสียงกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเสียงกันเลยนะครับ ลองฟังดูนะครับ แนววินเทจนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบ โอ ที แอล เสียงคล้ายหลอดมากนะครับ เบสดีนะครับ เสียงร้องชัดเจนนะครับ เสียงแหลมสดใสไม่บาดหูนะครับ รายละเอียดยอดเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันเลยนะครับ
เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมาเที่ยวที่วสป นางฟ้าคงจำแลงมาล่อ ใจพี่จอ แม่นวลละออไฟฝัน
เบสนะครับ
ใจ
แหลมนะครับ
บึงไปถึงที่รั
loudness นะครับ
ก สองเราฝากฝากใจรักผูกพัน เพียงหนึ่งเดือนที่เลื่อนจากกัน ไว้ วัน เจ้ามีคู่มั่นประคอง ในน้องว่ารัก ทหารทัพบก แล้วมาขอ จน หัวอกกลัดน้อง เจ้าไม่น่าแช่เชือน เห็นผล เรือน มีเงินมีทอง แง่งเดียวบัง เดียว ไม่เหลียวมามอง เงินเดือนให้น้อง ก็น้อยเต็มที ลืม ลืมทหารเดินดิน ลืมถิ่นรักเก่าเมืองลพบุรี ลืมเจ้าลืมรถ ยี เอ็ม ซี ลืมสิบตรี คนนี้เสียแล้วนอนาง ลืม ลืมทหารเดินดิน ลืมถิ่นรักเก่าเมืองลพบุรี ลืมเจ้าลืมรถ ยี เอ็ม ซี ลืมสิบตรี คนนี้เสียแล้วนอนาง
เป็นไงครับเสียงสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาทำการทดสอบภาครับ เอฟ เอ็ม ให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะครับ
จึงนำส่งของกลางให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดี
นะฮะ สเตอริโอขึ้นนะครับ สัญญาณ ทำงานนะครับ แรงนะครับ ตัวนี้นะครับ
หกห้าห้า หกห้าสองเก้า ย้ำ ศูนย์
สี่เก้าแปดเจ็ด
อยู่มาด้วยความผาสุก ใจกับคำที่เพื่อนล้อเลียนเคยมา
ก่อนล่ำกันก่อน
ง่ายอีหลีแต่ก่อนแต่กี้เรื่องใดก็ยกให้
นี่ช่องรัฐสภานะครับ
ให้มันหมดใน แต่สิ่งที่
ไหลทั้งให้ทั้งเว้า จัง
ต้องไทยใจจงปรีดา
เมืองอีสาน
เสียงในระบบ เอฟ เอ็ม สตรี
มีโรคประจำตัวเช่น เป็นโรคหัวใจ
อยากยืมอายแน่บ่
ให้แล้วเสร็จอย่างช้าที่สุด ซึ่งก็คือภายในวันที่ ยี่สิบสาม
รับประทานได้
พลสุตันตั้งใจ ศูนย์แปดหนึ่ง
หญ้าเก่าหรือ ทำไมครับ
แต่เจ้าบอกว่าบ่ได้ฮักอ้ายก็คงเจ็บคัก
ลองฟังเอ เอ็ม นะครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อันนี้เอเอ็ม
ซื้อสองกล่อง
นะครับ
การควบคุมนะคะของปศุสัตว์ด้วยจะเป็นยังไงไอ้ บอกเราในวันนี้
ไอทองตองแปดเบอร์โทรศูนย์สอง
กลับมา เอฟ เอ็ม เหมือนเดิมนะครับ
ของปีใหม่ครับ
รับดีครับ
รักเจ้า ก็รัก ยากนัก โอ้ยคราวนี้ กลัวน้องจะนายนี้ ตอนนี้พี่จนหนักหนา คิดดูเถิดน้อง
ที่ไม่ควรกินนะ เนื้อแพะ เนื้อ นมหรือสิ่งกระตุ้นอื่น
น้องจะ รักได้ไหม เอ่ย
ถึงผู้อื่นบ่มีบ่ให้กำลัง
โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ Receiver Vintage สวยคลาสสิก รับดี รับไว รับชัด เสียงดีๆ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ